ถ้าคุณอยากมีผิวสวยเกลี้ยงเหมือนสาวๆอาหรับหรือว่ามีผิวสวยเหมือนดารานะคะ สิ่งแรกที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำเลยคือการกำจัดขน คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าการกำจัดขนเนี่ยจะทำให้ขนขึ้นมาเยอะไหม ถ้าดาราหรือว่าสาวอาหรับเนี่ยเขาคำนวณเรื่องนี้อยู่นะคะ เขาก็คงจะปล่อยให้ขนรกรุงรังเต็มตัวถูกไหมคะ แต่เขากำจัดค่ะ คนมีเงินเนี่ยเขาก็จะไปเลเซอร์ ส่วนถ้าใครที่งบน้อยนะคะ ให้ใช้เครื่องถอนค่ะ ถอนออกนะ อย่าโกนอย่ากันค่ะ เอารากออก เวลาที่ขนขึ้นมาจะเป็นปลายขนค่ะ สูตรของส้มนะคะสำหรับคนงบน้อย ถ้าคุณไม่ใช้แว็กซ์กำจัดก็ใช้เครื่องเลยค่ะ เพราะว่ามันเอารากออกเหมือนกัน ขนขึ้นมาจะเป็นปลายขนกำจัดตลอดตัวส้มเอง 6 ปีแล้วค่ะกำจัดขนทุกๆ 2 สัปดาห์ค่ะ ส่วนเรื่องกำจัดขนค่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจในประเทศนี้ ถ้าคุณพึงพอใจที่จะเก็บขนไว้คุณเก็บไว้ แต่ถ้าคุณอยากผิวเกลี้ยงเนียนเหมือนดาราแบบปราศจากขนคุณต้องถอนออกค่ะ ผู้หญิงไทยเราเนี่ยค่ะ จะยังคงไม่รู้ความรู้เรื่องนี้นะคะ แต่ดาราหรือว่าสาวอาหรับเขาเอาออกหมด เขาจะไม่ให้ขนขาเขาขึ้นมาแข่งกับขนหน้าแข้งผู้ชายเด็ดขาด อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังในความสวยของเรือนร่างผู้หญิงค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ส้มจะเช็ดคราบเมือกตามตัวออกให้หมดโดยเฉพาะบริเวณร่องนิ้วมือสังเกตไหมคะส้มอายุ 38 39 แล้วนะคะอ่ะดูสองข้างค่ะ ข้อนิ้วมือส้มแตกเหมือนผู้หญิงโบราณปกติที่เราสมัยก่อนชอบหักนิ้วกัน แต่ว่าข้อนิ้วไม่ดำเลยค่ะ เพราะว่าส้มจะเช็ดทำความสะอาดเอาคราบออกและเช็ดตามรอยค่ะ ไม่เช็ดขวางรอย ไม่เช็ดขวางร่องนะคะ เช็ดทุกส่วน คุณจะเห็นว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยใช้สำลีแผ่นใหญ่ๆเช็ดเช็ดเช็ดสำลีจะออกมาคราบดำปื๋ออย่าใช้สำลีแผ่นเล็กๆค่ะ ให้ใช้น้ำตัวนี้นะคะไอ้อ้วนนี่เลย เช็ดตามตัวให้หมดเลยค่ะ ยกเว้นใบหน้านะคะ จุดที่ดำที่สุดคือร่องก้น ง่ามนิ้วมือนิ้วเท้า ข้อพับแขนขารักแร้ค่ะ เช็ดให้ทุกส่วนเลยค่ะ การเช็ดค่ะจะช่วยทำให้ขี้ไคลหลุดคราบครีมเก่าหลุดฝุ่นละอองมลภาวะที่เราเจอทุกวันหลุดซึ่งการอาบน้ำเอาออกไม่ได้ค่ะ และสบู่ทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อนจะมีไข ซึ่งเราจะเห็นติดตามพื้นห้องน้ำซึ่งตัวเราก็เหมือนกันค่ะสบู่และสิ่งเหล่านั้นก็ติดผิวเราเช่นกันต้องเช็ด หลังจากอาบน้ำเสร็จต้องใช้ตัวนี้ค่ะส้มจะแนะนำกับลูกค้าทุกคนว่าถ้าใครจะใช้ผลิตภัณฑ์ครีมของเราต้องใช้ตัวนี้เช็ดก่อนเสมอ ถ้าคุณไม่เช็ดไม่ต้องใช้ครีมอะไรของเราไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลหลังจากที่ผิวของคุณสะอาดแบบ100%คุณทาครีมอะไรเข้าไปมันจะดูดหมด คุณทาครีมขาว คุณจะได้ขาว คุณทาครีมทำให้ผิวอิ่มเอิบน้ำคุณจะได้อิ่มเอิบน้ำคุณทาครีมลดเลือนมันจะได้ลดเลือน ดังนั้นค่ะ คุณจะต้องเช็ดทำความสะอาดผิวเพื่อเอาคราบต่างๆ ที่มันติดตามรูขุมขนหรือผิวหนังนะคะ ให้ออกให้หมดก่อนแล้วดันของใหม่เข้าทำแบบนี้ทุกวันเช็ดทุกวันหลังอาบน้ำตอนเย็น แล้วก็ทาครีมทุกวันทำแบบนี้ค่ะ เอาของเก่าออกเอาดันของใหม่เข้าแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถ้าใครมีครีมเก่าใช้ครีมเก่าให้หมดก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าใครประหยัดนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ติดเรื่องงบเดี๋ยวส้มจะติดตะกร้าไว้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วย คือครีมต่างๆนะคะ ตัวปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสตัวลดเลือนแล้วแต่เลยนะคะ ตัวไหนที่มี AHA นะคะ สูตรไหนที่มี AHA จะไม่ใช้สำหรับคนที่ออกแดดเป็นประจำทุกวันต้องไปเจอแดดแสงแดดมลภาวะ แต่ถ้าคนที่อยู่ในร่มใช้สูตรทุกสูตรที่มี AHA ได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ต้องไปออกแดดให้ใช้ตัวที่มี extra ก็พอนะคะ